สวัสดีค่ะทุกคนเนี่ยกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะแพทมีคลิปวิดีโอจะมาแนะนำไอเทมรักษาสิวให้ทุกคนกันนั่นเองนะคะถ้าเกิดทุกคนแบบติดตามแพทมานานน่าจะแบบพอทราบกันดีว่าแบบแพทเป็นคนที่เป็นสิวนะคะเป็นสิวอยู่เรื่อยๆทั้งแบบจากฮอร์โมนด้วยจากการแต่งหน้าแล้วก็ปัจจัยต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะจริงๆอะการล้างหน้ามันเป็นปัจจัยที่แบบสำคัญมากของการรักษาสิวอาจจะมีหลายๆคนที่มองข้ามการล้างหน้าไปอะไรเงี้ยคือคิดว่าแบบพอเป็นสิวอะไรเงี้ยเราก็ไปรักษาที่แบบปลายเหตุไปรักษาที่แบบใช้ยาแต้มสิวสกินแคร์ต่างๆแต่ว่าแพทรู้สึกว่าจริงๆแล้วการล้างหน้ามันสำคัญมากมันเป็น step แรกที่แบบเราสามารถป้องกันการเกิดสิวก่อนที่มันจะเกิดได้ค่ะแล้วก็รักษาสิวแบบไปในตัวด้วยก็คือเป็นการล้างหน้าให้สะอาดมันก็จะช่วยทำความสะอาดใบหน้าไม่ให้เกิดสิวหรือว่าลดการเกิดสิวให้น้อยลงค่ะล่าสุดเนี่ยแพทได้ไปลองใช้ตัวนี้มาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันสามารถช่วยรักษาสิวได้จริงแล้วก็ทำให้สิวเราดีขึ้นได้นะคะก็เลยอยากจะมาแนะนำทุกคนกันซึ่งสำหรับไอเทมที่แพทอยากจะมาแนะนำทุกคนในวันนี้นะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะเป็น Clean and Clear นะคะ acne clearing cleanser นะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นเจลล้างหน้าสูตรที่แบบอ่อนโยนมากๆนะคะเหมาะสำหรับผิวที่แบบบอบบางแพ้ง่ายเป็นสิวสุดๆเลยนะคะซึ่งสำหรับเจลล้างหน้าตัวนี้นะคะเป็นเจลล้างหน้าที่แบบเวลาล้างแพทรู้สึกว่ามันอ่อนโยนมากๆเนื้อเจลของเขามันจะเป็นเนื้อเจลใสค่ะไม่ได้เป็นโฟมไม่ได้เป็นฟองที่แบบว่าหนานุ่มมากเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองถึงความอ่อนโยนได้เลยพอล้างเสร็จก็คือรู้สึกได้เลยว่าแบบหน้ามีความสะอาดมากแล้วก็ไม่ได้เอียดนะคะไม่ได้เอาความชุ่มชื้นออกไปจากผิวเรามากจนเกินไปคือรู้สึกว่าหน้าค่อนข้างชุ่มชื้นแล้วก็สบายผิวมากๆเลยก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะสำหรับส่วนประกอบของตัวนี้นะคะก็มีส่วนประกอบของสะเดาด้วยซึ่งสะเดาเนี่ยเขาเป็นส่วนประกอบที่มีความอ่อนโยนมากเหมาะสำหรับผิวที่เป็นสิวสุดๆเลยนะคะเป็นส่วนประกอบที่แบบมาจากธรรมชาติเลยสามารถช่วยลดการอักเสบของสิวได้นะคะและส่วนประกอบสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ salicylic acid นะคะจะช่วยรักษาสิวอุดตันนะคะทำให้แบบเซลล์ผิวชั้นบนเราอะหลุดออกไปเร็วยิ่งขึ้นทำให้แบบเหมือนมันผลัดเซลล์ผิวเร็วยิ่งขึ้นนะคะแล้วยังช่วยรักษาพวกรอยสิวรอยแผลเป็นจากสิวได้ด้วยสำหรับใครที่แบบผิวเป็นสิวผิวแพ้ง่ายมากๆเนี่ยก็คือไม่ต้องกลัวแพ้เลยนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาผ่านการทดสอบจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังเรียบร้อยแล้วว่ามันสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะคะซึ่งทุกคนจากที่แพทใช้แพทค่อนข้างชอบเลยแล้วรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับราคามากๆนะคะด้วยความที่เขาราคาแบบไม่ถึงร้อยอะคือแบบหาซื้อได้ทั่วไปเลยแล้วก็กลิ่นโอเคหอมอ่อนๆนะคะพอใช้แล้วก็รู้สึกอ่อนโยนดีนะคะคือ before after ก็คือสามารถเห็นได้เลยว่าแบบสิวมันดีขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแพทจะขึ้นภาพให้ดูคือแบบสิวมันก็ดูหายเร็วขึ้นแล้วก็ดูแบบสำหรับใครที่แบบรู้จักแบรนด์ Clean and Clear อยู่แล้วเนี่ยคือเขาเป็นแบรนด์ที่แบบผลิตแบบผลิตภัณฑ์หลายอย่างมากที่แบบเหมาะกับผิววัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยแบบค่อนข้างแนะนำเลยสำหรับใครที่แบบเป็นวัยรุ่นกำลังเป็นสิวอะไรเงี้ยคือผลิตภัณฑ์ของ Clean and Clear เขาก็ค่อนข้างแบบตอบโจทย์ค่อนข้างเหมาะเลยนะคะก็ถ้าใครสนใจอะไรเงี้ยก็สามารถไปตามกันได้นะคือแนะนำสำหรับสาวที่เป็นสิวหรือว่าสาวที่แบบผิวบอบบางแพ้ง่ายมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะแพทก็หวังว่าทุกคนจะแบบได้ประโยชน์ได้ไอเทมใหม่ๆไปแบบช่วยกันรักษาสิวนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ที่ channel แพทด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ